มีให้บริการแล้วนะครับสำหรับการเติมเงิน Pokemon TCG Pocket นะครับที่ ACK Top Up นะฮะถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะฮะไปเติมกันได้ที่ link description เลยนะครับ ACK Top Up นะครับหรือว่าแอดไลน์ @ACK Top Up นั่นเองนะครับ ใครไปเติมก็ฝากบอกมาจากช่อง ViperPro ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผม Viperpro เหมือนเคยนะครับ กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำ deck เหมือนเคยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้จะเป็น deck ของทางซองดอนแล้วกันนะครับ หลังจากคลิปแรกเราทำซองมิวไปเนาะว่าเปิดไม่ได้มิวเนี่ยมี deck อะไรเล่นบ้างอ่ะซองนี้ก็เป็นซองของดอนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เปิดซองดอนแต่ว่า ไม่ได้ดอนอะได้นกนะครับ มีดอน budget ให้ผมไหม มีฮะผมหามาให้แล้วครับนี่ฮะ deck ดอน budget เดี๋ยวผมขึ้น ข้างๆให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ คอนเซปต์ deck เนี่ยก็จะเหมือนเล่น deck ดอนเลยนะครับ ก็คือ ตะขาบเนี่ย เราจะติด 4G เหมือนกันนี่นะครับ 4G ตี 130 นะครับแต่ว่า dis แค่ 1 อย่างดอนเนี่ยติด 4 ตี 200 นะครับแต่ว่า dis 2 ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือแบบมันก็คือ เนี่ยมันก็คือดอนเลยอ่ะเนี่ยลองเปรียบเทียบกับดอนดูนะครับ deck ดอน เนี่ยดอนคือติ 4G dis 2G ตี 200 ใช่ไหมแต่มันเป็น EX ไง บางทีเราเปิดมันก็อาจจะไม่ได้ครับก็เป็นดอน budget ไปนะครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิม นะครับหรือใครไม่เคยเล่นเนี่ยวิธีการเล่นคร่าวๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวอธิบายก่อนที่จะ ไปดูเกมไฮไลท์นะครับก็ จะเป็นนกนะครับถ้าเกิดว่านกอยู่ข้างหน้าได้เนี่ยนะครับ fighter อยู่ข้างหน้าได้ก็ติด1จี้นะครับ flip 3 coin ถ้าได้หัวก็ได้หัวเนี่ยก็จะได้1จี้นะครับตามจำนวนหัวที่ได้คือถ้าออกหัวหัวเนี่ยมันก็ติดไฟกันสนุกสนานเลยนะครับแต่จริงๆได้ turn ละ1เนี่ยผมว่าไม่แย่แล้ว1 2ก็โอเคแล้วครับ3มันไฮโลอยู่แล้วนะฮะ ก็ติดให้ตะขาบไฟนะครับ ตะขาบไฟพอได้ปุ๊บก็ ไม่มีอะไรครับก็ขึ้นมาแล้วก็ซัดเลยครับ130 deck ก็เป็นดอน budget นะเผื่อใครเปิดได้นกแล้วแบบดอนยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อหา deck เล่นอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ feel เหมือนดอนเลยเรียกว่าเล่นรอดอนมาแล้วกัน นะครับเป็น budget นะ deck ตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดเทรนเนอร์ปกตินะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูเกมไฮไลท์กันดีกว่าครับว่าผมเอาไปหวดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ มาครับ <coughs> ดูซิว่าจะเจอ deck อะไรให้เราหวดดีกว่าวันนี้ เริ่มหลังก็สวยครับ meta ตอนนี้ผมว่าเริ่มหลังนี่ แจ่มนะแจ่มกว่านะตอนนี้ meta ตอนนี้เริ่มหนึ่งยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ รู้สึกเริ่มหลังดีกว่า <laughs> ติดจี้แล้วทำอะไรได้เลยนะครับ อ่ะโหเจอแพ้ธาตุก่อนเลยครับ แต่ก็ไม่สนครับ น้ำน้อยแพ้ไฟ มือเราเปิดดีครับเปิดมีนกมีตะขาบร่างหนึ่งนะ แล้วก็เรามี Professor ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเราจั่วได้อะไรครับอาจจะจั่วโปเกบอลต่อ Professor เปิดสวยๆก็ได้ครับ ลงปลามาฮะ ตะขาบ2มาครับแบบนี้ เรา Professor ไปก่อนครับ ตะขาบ2ซาบิน่าฮะ เราติดจี้ครับนี่ฮะเริ่มหลังมันดีอย่างนี้แหละนี่แล้วมาลุ้นดวงครับ คือถ้าหัวเนี่ย turn หน้าเราสวยเลยนะขึ้นไป130ซัดหน้าหงายเลยนะ หัวมาครับหัวมาหัวมาเรียบร้อยครับโอ้โหรู้ timing ทำคลิปจัดนะ นี่ฮะติดมาโชว์เลยอะกะว่าขายเต็มๆอะ turn หน้าติดจี้ แต่ turn หน้าต้องจั่ว X Potion นะ ไม่งั้นเรา retreat ลงไม่ได้นะครับมันมีจี้เดียวนะใช้2จี้ในการลงนะครับ อ๋อเขาเป็นสตาร์มี่แบบธรรมดานะฮะ ตีมาครับ แต่นกนี้มันไม่ได้แพ้น้ำนะ โหไม่มีครับอันนี้ โอ้ นี้ก็แปลงร่างไว้ก่อนครับ แล้วก็ เสียดายเลยครับถ้ามี X Speed นี่คือเราสวยเลยฮะ อาจจะต้องเอานกนี้แท้งไว้ก่อน ไม่เป็นไรครับ เราติดจี้นี้รอลงเองครับแล้วก็ เราใช้ท่าครับติดจี้ให้กับ ตะขาบตัว2ครับ ได้ไหมหัวอีกเปล่า อุ้ย มาเกินอันนี้ นะครับก็ลากไปเลยดีนะมีให้กด confirm ด้วยครับเผื่อการคลิกผิด โอ้โหอย่างนี้หรูจัดครับ Professor จั่วครับ red card ผมไม่ใช้เพราะว่าการ์ดเขาเหลือ2ตลอดแล้วมันเหมือนค่อนข้างเน่าอ่ะนะครับเหมือนค่อนข้างแบบไม่ได้กูเท่าไหร่ ก็เลย ไม่ได้ใช้ red card สับไปครับเดี๋ยวมือเขาดีนะ บางที red card ต้องดูครับ บางทีมือก็ถือ 4-5 ใบก็จริงแต่ว่าเราอ่านแล้วว่ามือเขาเน่าอ่ะ มือมันเป็น 4-5 ใบที่เขาเล่นต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไป red card นะครับวิธีการใช้ red card ต้องพยายาม track hand ก่อนว่า เอ้ยตรงเนี้ย3สมมติอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเขาถือ4ใบนี้แล้วเขาแบบเขาไม่เล่น3ใบนี้เลยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบร่าง3แล้วเขาขาดร่าง2อะไรเงี้ยแสดงว่ามันเน่าเราก็อย่าไป red card เขาอะไรเงี้ยบางที red ไปก็วุ่นวายครับ red ไปวุ่นวาย นะครับ เดี๋ยวไปบางทีเขาดีกว่าเดิมไงเขาใช้ไรกว่าเดิมก็วุ่นกันพอดี อันนี้ก็จะจั่วนกครับตัวสุดท้ายของเด็กเรานะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดไอ้นี่หมดแล้วนะครับ เราก็ติดตะขาบลงไปใส่ตะขาบลงไปเลยครับแล้วก็ เรา ไม่มี XP ครับเรา retreat ขึ้นมาครับตัวไหนก็ได้ครับตัวนี้แล้วกันฮะ แล้วก็เราติดจี้ไปครับ จี้เสร็จ เรา ซัดเลยครับ ไม่ให้แปลงร่างครับ จบกันที่สตาร์มี่เนี่ยแหละนะครับ นี่ครับรับไปก่อน1 point ครับ เอาเลยขึ้นมาครับเอานกขึ้นมากะมาแทงโดนบอส140 top deck ตายนะบอกก่อน เอาอันนี้ขึ้นมาครับ เชลเดอร์ครับ <coughs> โหสบายอย่างนี้เขาติดจี้ไม่ทันหรือเปล่า120ลบ10ลบ10โอ้เราตี120พอดีเขาตายพอดี นะครับแต่เราโดน90ไม่เป็นไรครับเรามีตะขาบสำรองครับชิวๆฮะอันนี้ เราฆ่าอันนี้อ้าว อ๋อเขายังตีไม่ได้ด้วยครับเขายังตีไม่ได้ด้วย นะครับอันนี้เราก็สบายเลยครับ เราก็ติดจี้ครับ ติดจี้แล้วเราก็ซัดเลยครับผม ตีเรื่อยๆครับ120อ่ะเราได้2 point แล้วค่าอีก1ครับชิวๆฮะ ละถ้าเขาเอาฟิเซอร์ขึ้นมาเนี่ยเราจะขาด10 damage lethal นะครับ ซึ่งเราจะสามารถ top deck ได้จากบอสนะเราใส่บอสมา2ใบครับ2ใน8ครับ1ใน4 25% นะครับโอกาสจั่วได้1ใน4ดูซิว่าได้ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เนี่ยโอ้เราซาบีน่าสับได้ครับชิวๆถ้าข้างหลังเลือดต่ำกว่า130ยังไงก็โดนแน่นอนอ่ะ top deck บอสให้เขาช้ำใจหน่อยดีกว่านะมันเป็น mindset นะครับเรียกว่าเป็นจิตวิทยาแล้วกันนะครับ <laughs> เล่น top deck นะครับจริงๆเราอาจจะ lethal on hand นะ เวลาแข่งผมแบบ ชอบทำนะแบบนี้ มันแบบมันไม่ได้ BM นะแต่ว่ามันเป็นจิตวิทยาบางคนคู่แข่งเขา เป็นคนหัวร้อนง่ายอย่างเงี้ยเขาเห็นเรา top deck เขามองว่าเราโชคดีอะไรเงี้ยแล้วเขาหัวร้อนเงี้ยแล้วเรายังแข่งกันต่อยังไม่จบ BO3 BO5 อะไรเงี้ย มันมีผลไง มันอีกฝ่ายร้อนเราก็ตาต่อไปเราเล่นสบายขึ้นอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะ misplay มากขึ้น นะครับ ก็จบไปครับเกมแรกสบายๆเลยครับ อย่างว่าแหละติดจี้ก็นุ่มขนาดนั้นเลยฮะ มากันต่อครับ ตรงนี้ มีตะขาบไม่มีนกอันนี้น่าจะวุ่นครับน่าจะวุ่น X Speed ไม่มีด้วยครับต้องเอาตะขาบขึ้นมาเนี่ย คู่นะครับ ขยับจอเหมือนจอมัน โอเค เราได้นกมาครับโอ้โหแต่เสียดาย ไม่มี X Speed ครับไม่งั้นเราติดจี้แล้วครับ นี่เราเลดการ์ดไปครับ เผื่อเขามีร่างสองครับ มือเขาเพิ่งไซเคิลขึ้นมาครับ เราติดจี้ตีไปก่อนแล้วนะครับอันนี้ ตีเองนักเลงพอครับ เสียดายไม่เป็นไรครับ อาจจะต้องลุ้น Professor หน่อยครับตอนนี้มือค่อนข้างตันๆครับบอสกับซาบีน่าไม่ใช่ timing ตอนนี้อันนี้น่าจะ top deck หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โหแล้วโดนมาซัดเลยครับ30ต้อง Professor แล้ว X Speed ต่อครับเพื่อไม่งั้นต้องหนีลงมาก่อนเองครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจั่วเป็นนกครับ เพราะว่าเป็นใบสุดท้ายแล้วโอเคครับ อาจจะต้อง เอานกไปแทงก่อนครับ retreat เองครับอันนี้ retreat นกขึ้นไปครับ แล้วก็ เราติดจี้ให้นกฮะ แล้วว่านี่ครับ Inferno Dance ครับ หัวไหม หัวโอ้โหหัวหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ หัวหนึ่งก็ ติดตะขาบไปก่อนครับจริงๆเธอมันอีกไกลครับ อาจจะยังไม่มีร่างตะขาบไฟร่างสองบนมือแต่ผมมองว่า กว่าเราจะครบ4เนี่ยผมว่าน่าจะอีก2 turn ครับ น่าอีก2 turn ครับ คือต่อให้ top deck มา turn หน้าเนี่ยยังไม่ใช้ยังไงต้องเป็นอีก turn หนึ่งอยู่ดีเพราะงั้น ผมว่า เราติดตะขาบเผื่อไว้ก่อนได้นะครับ potion มา เราติดจี้ให้ตัวเองครับ เราเผื่อ retreat ด้วยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับนี้ แล้วก็ติดจี้ให้ตะขาบ ถ้าสมมุติว่าตะขาบ2ไม่มา เราก็ติดจี้ให้ตัวเอง3เพื่อที่จะได้ทำ damage 70เลย turn หน้านะครับ แต่ถ้าตะขาบมาเราก็พร้อมที่จะ retreat 2เห็นไหมเราวางแผนรอไว้แล้วเรื่องจี้นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ย เลือดเขา70เราซัดได้เลยครับ โอเคมิวมาติดจี้ไว้ สบายๆครับแบบนี้ ทีมเขาค่อนข้างช้าอยู่ มีซาบีน่าสลับ ซาบีน่าสลับ ผมไม่อยากเอาน้องไปตายอ่ะผมเอาเพราะว่าเผื่อเขา เพราะเขายังไม่ติดจี้เผื่อเขามีอีกร่างหนึ่งแล้ว3จี้แล้วซัดเรา นะครับแล้วผมไม่อยากเสียด้วยคือ ให้นี้เข้าไปนะครับไม่เป็นไร เรามีตะขาบมา ตะขาบมาเราแปลงก่อนเลยครับ แต่เรารีทีทไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราก็ติดจี้ไปครับ เทิร์นหน้าเราค่อยตีครับ ผมไม่อยากเสีย1แต้มโอ้โหแล้วจี้ไม่ได้เลยครับ วุ่นเลยแบบนี้ ไม่งั้นเราจะแบบอย่างน้อยมีนี้3มีนี้4แบบเป็น2 carry ของเรานะ <coughs> ขอดูมือครับดูไปเลยครับดูไปก็เท่านั้นนะครับ <laughs> ดูไปก็ไม่ช่วย ดูไปเลย มิวเขาช้าอยู่ครับแบบนี้ โอเคครับ อ่ะแล้วเรา top deck X Speed พอดีครับ เรา X Speed ลงครับแล้วก็ รีทีทลงมาครับ จริงๆผมว่า ผมเอานกขึ้นไปฆ่าดีกว่านะ damage มันล้นนะครับ ผมติดจี้อันนี้ แล้วผมเคลียร์อย่างนี้ดีกว่า หนึ่งแต้มมาครับ เขาก็น่าจะเอามิวขึ้นมาครับ มิวขึ้นมาเขาตีเรา50เราก็ตีเขา70ใช่ไหม แล้วก็เขาจะเหลือ80ต่อให้2 potion เป็น120พอนกเราตายเนี่ยเราตะขาบขึ้นไปตี130ก็จบอยู่ดีอันนี้คือเรา play ลาวแบบว่าเขา potion 2อันไว้เลยครับ เกมเขาก็คือตามเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ต่อเขามีซามิน่าเราเอาตะขาบขึ้นไป เราก็โดนตี50เพราะเขาไม่มีจี้เพิ่มเราก็จะ ชนะอยู่ดี นะหมายถึงว่าแบบเราตะขาบเราก็ซัดแล้วก็เอานกขึ้นมาได้สมมุติเขาแบบซามิน่าเราเมื่อกี้นะครับก็คือเกมเรานำเยอะมากๆนะครับเราแพ้ไปแล้วเขา อ่านไปแล้วว่าเขาแพ้ก็กดออกเรียบร้อย นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ deck ของตะขาบไฟ กับนกไฟนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง deck นะเรียกว่าเป็น deck ด้อน budget แล้วกันนะครับถ้ามีด้อนก็เล่นด้อนก็จะดีกว่านะครับแต่ว่า deck นี้ก็ถือว่าเป็น deck ที่สำหรับคนที่เปิดด้อนเนาะนะครับแต่ว่าด้อนไม่มานกมาอย่างเดียวนะครับก็ลองเอา deck นี้ไปเล่นกันดูนะครับระหว่างที่กำลังฟาร์ม รอแพ็ครอซองมาแล้วแบบ 2-3 ซองอะไรอย่างเงี้ยนะครับในการหาด้อนเนาะนะครับถือเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นได้ดีเลยเตรียมตัวในการเล่นด้อนตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับช่วงนี้ผมก็จะทำคลิปแนะนำ deck เรื่อยๆทุกวันนะครับวันละ deck นะครับมี deck อะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะครับใครไปลอง deck นี้แล้วเป็นยังไงก็ Comment บอกกันได้นะครับยังไงฝากกด Like ให้ด้วยนะครับสำหรับ deck นี้เนาะตะขาบไฟนะครับถือว่าเป็น deck budget ที่ดีเลย นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากครับผมเราไปโปรลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย